กอดให้แน่นจนไม่มีช่องว่าง เอาให้หายใจไม่ออกเลย กอด ฉันกับท่านหัวหน้าหน่วย คือ เออ กอดงั้นเหรอ ฉันก็ถูกองค์รัชทายาทกอดโดยไม่เต็มใจเหมือนกันค่ะ พวกคุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นบ้าง ว่าแล้วการรับฟังคำสั่งของเลดี้ที่เป็นแค่ตระกูลเขาคงจะยากไปจริงๆสินะคะ มาไม่ครับ ไม่เลยสักนิด ไม่ยากเลยครับ แต่รีบมากอดสิ กะกอดแล้วนะครับ วาเลรีในตอนนี้ไม่ได้รู้ตัวเลย ว่าการสั่งให้อัศวินที่มีกล้ามเป็นมัดๆกอดกันอย่างแน่นแฟ้น ความเป็นจริงช่างโหดร้าย เป็นการลงโทษที่ทำลายเกียรติของกลุ่มอัศวินไดฮาร์ดอย่างใหญ่หลวง อย่างน้อยก็หนีไปพักใจดีกว่า วันนี้จะนอนทั้งวันเลย นอนฝันถึงครอบครัวด้วย ช่วยทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ลูกสาวผมมีความสุขด้วยนะครับ ถึงแม้จะทำดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่ถ้าลูกสาวผมเอ่ยปากขอถอนหมั้นก่อน ตอนนั้นช่วยถอนหมั้นให้อย่างไม่มีข้อแม้ด้วยนะครับ ผมจะทำแบบนั้นแน่นอนครับ เชื่อในตัวผมได้เลย นี่คือรายงานทั้งหมดงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เมื่อวานเลดี้โบลาเชคโดนสาวใช้ทำตัวไม่มีมารยาทใส่ และเป็นลมระหว่างทานอาหาร เมื่อเช้าองค์รัชทายาทก็ทรงทำเรื่องไม่ดีใส่ ทุกคนแจ้งว่ากำลังตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่ครับ จงจัดการทุกอย่างตามที่นางต้องการ รับทราบครับ นายท่านเป็นอะไรไหมครับ ฉันดูไม่ปกติงั้นเหรอ สุดๆเลยครับ เอ็ดวินเองก็พูดแบบนั้นเหมือนกัน เขาบอกว่าฉันแสดงออกรุนแรงเมื่อเป็นเรื่องของนาง นั่นสินะ ฉันยอมรับว่ากังวลเรื่องการถอนหมั้น อะไรนะครับ ต้องมาอยู่ในบ้านของผู้ชายที่ตัวเองกลัว ถึงขนาดถอยหนีอย่างกับเห็นเป็นโรคติดต่อ แล้วที่นั่นก็ดันมีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน เป็นใครก็คงทนไม่ไหวจนต้องขอถอนหมั้นใช่ไหม พูดถึงเลดี้โบลาเชคอยู่เหรอครับ ถ้างั้นคราวนี้ก็ทำให้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นดีไหมครับ ถ้าเรื่องนั้นฉันก็กำลังสร้างห้องสมุดที่อาคารตะวันออกอยู่ อีกไม่นาน มอบของขวัญให้ด้วยตัวเองน่าจะประทับใจมากกว่าไหมครับ ถึงจะอยากบอกคำตอบให้เลย แต่ให้เขาคิดเกี่ยวกับคนอื่นด้วยตัวเองจะดีกว่า เพราะคนที่นายท่านเอาใจใส่แบบนี้ คุณหนูเซเลเนียคือคนแรกและคนสุดท้ายยังไงล่ะ ถ้างั้นต้องเตรียมเพชรที่นางน่าจะชอบเดี๋ยวนี้เลย ต่อให้คนที่เรากลัวเอาเพชรแพงๆมาให้ ก็คงถูกมองว่าเป็นแค่คนรวยที่น่ากลัวแหละครับ สิ่งสำคัญก็คือการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจนะครับนายท่าน เอาละ รีบคิดให้ออกได้แล้ว มอบดอกไม้ให้สักช่อหนึ่ง แล้วก็ชวนดื่มน้ำชาสักแก้ว นั่นสินะ คงต้องรีบไปบอกนางเสียตั้งแต่ตอนนี้ จิตใจของฉันที่เอาแต่สงสัยว่าทำไมนางต้องหลบหน้าฉันด้วย ถึงแม้เซเลเนียจะบอกว่ารีบถามไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ตาม แต่ฉันคิดว่าฉันสามารถล้วงความจริงได้จากการคุยกัน แต่ท่านพูดไม่ค่อยเก่ง ฉันจะสะสางเรื่องเข้าใจผิดให้จบจบไป เอาเถอะ ยังตอนกลางวันอยู่คงไม่รบกวนหรอกมั้ง ห้องของวาเลรี ตั้งใจว่า จะมาสะสางเรื่องเข้าใจผิด ให้จบจบไปแท้ๆ ความลำบากใจที่สุด ในชีวิตของสาวใช้เอมี่ ดันกลับออกมาเฉยๆซะงั้น คุณเอมี่ เมื่อกี้นายท่านเข้าไปในห้องของเลดี้โบลาเชคใช่ไหมครับ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเลดี้ ค่ะ บอกว่าจะปลุกคุณหนูเองและสั่งให้ฉันออกมา ฉันมีเรื่องจะคุยกันแค่สองคน ครับ ไม่ปลุกเลดี้ก่อนหรอครับ นั่นสิคะ งั้นฉันกลับเข้าไปอีกทีดีไหมคะ นายท่านไม่ใช่คนพิลึกใช่ไหมคะ คุณหนูของฉันนอนดิ้นมากเพราะรู้สึกกระสับกระส่ายแม้แต่ตอนที่หลับอยู่นะคะ คุณหนูของฉันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ดูไม่ค่อยสบายเลย รอยค้ำใต้ตา ท่านแม่ เพราะเหนื่อยมากงั้นเหรอ ไปนั่งรอที่โซฟาจนกว่าจะตื่นก็แล้วกัน ท่านพ่อ วันนี้ก็มาอยู่ที่นี่อีกแล้วแฮะ อ้าว วิกเตอร์ อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอครับ ค่ะ ทั้งที่มีหนังสือเยอะขนาดนี้ แต่กลับไม่เจอเล่มที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามมิติเลย เห็นท่านตกใจกว่าปกติ กับผมทำลายสมาธิท่านหรือเปล่าครับ ฮ่าฮ่าไม่หรอกค่ะ จะใส่เสื้อสองชั้นหรือไม่ใส่ยังไงร่างกายก็คงไม่เป็นไรหรอก พอดีเพิ่งเคยได้รับการดูแลแบบนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฉันแค่ตกใจที่มีผู้ชายถอดเสื้อคลุมให้นิดหน่อยนะคะ แต่ยังไง บางครั้งมีเรื่องแบบนี้ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะคะ ว่าแต่ว่า วิกเตอร์ชอบอ่านหนังสือแนวนั้นเหรอคะ อ๋อ หนังสือพวกนี้ไม่ใช่ของกับผมหรอกครับ ว่าจะมอบให้นายท่านที่มีคู่หมั้นนะครับ การได้เจอเลดี้ที่ตรงตามเงื่อนไขนั้นยากมาก น่าจะเพราะแบบนั้นนายท่านจึงอยากให้การหมั้นดำเนินต่อไป เพราะแค่นั้นจริงๆเหรอคะ ครับ ท่านกำลังจะบอกว่านายท่านตกหลุมรักเลดี้โบลเชคตั้งแต่แรกพบงั้นเหรอครับ ก็เป็นไปได้นะ ทั้งเมื่อวานและวันนี้แสงแดดมันส่องประกายเป็นพิเศษว่าไหมคะ ถ้าเคยได้ยินเรื่องราวความรักก็มักจะมีฉากแบบนี้บ่อยๆนี่คะ หน้าต่างที่มีแสงแดดส่องประกาย คนสองคนอยู่ด้วยกัน นางเอกที่ถูกแสงแดดจางๆตกกระทบ และพระเอกที่หลงรักเธออย่างถอนตัวไม่ขึ้น เป้าหมายของการนอนกลางวันก็เพื่อหลบหนีความเป็นจริง ฉันฝันว่าหนีออกมาใช้ชีวิตแล้วก็คอยเฝ้ามองครอบครัวอยู่ บ้านของฉัน ท่านแม่ และท่านพ่อ ช่วยด้วยค่ะ หนูพยายามแล้ว แต่ว่า ตื่นแล้วเหรอ จิตใต้สำนึกฉันเป็นแบบนี้งั้นเหรอ แล้วองศาที่เงยหน้ามองนั่นมันอะไร ให้ฉันเห็นหน้าตาหล่อเหลาเพื่อที่ฉันจะได้มีความกล้าอะไรแบบนั้นหรือไง แต่เขาคือคนที่ฉันต้องหลบหน้าไม่ใช่เหรอ เราสร้างภาพลวงตาขึ้นมาเพราะว่าเขาหล่อแค่นั้นน่ะเหรอ นี่ฉันหลงไหลในหน้าตาของเขาขนาดไหนกันเนี่ย ตาแดงเชียว เอาน้ำแข็งมาประคบน่าจะดีนะ ทำไมการสัมผัสมันเหมือนจริงขนาดนี้ล่ะ แต่ก่อนอื่น หรือว่า ฉันมีเรื่อง อยากคุยด้วย ตัวจริงนี่หว่า ที่ นี่ห้องนอนของฉัน คุณจะมาทำแบบนี้ที่นี่ไม่ได้นะคะท่านหยุก ถ้าเลดี้นอนอยู่ท่านหยุกก็น่าจะกลับมาสิครับ ไปนั่งอยู่แบบนั้นทำไม พอลืมตาขึ้นมากลับเจอชายแปลกหน้า ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็ไม่พอใจทั้งนั้นแหละครับ อ่านหนังสือที่กระผมมอบให้แล้วลองคิดดูนะครับ อย่าทำแบบนี้ที่นี่นะคะ รู้สึกยังไงบ้างครับ ทำไมดิยุกในหนังสือเล่มนี้ถึงทำแบบนี้ล่ะครับ ดิยุกเมืองหนึ่งเอาแต่จีบผู้หญิงท่าเดียว แล้วเมืองนั้นเขาทำงานกันยังไง ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นหรอกครับ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ปวดกระบาล ท่านคิดว่าตอนไหนในหนังสือเล่มนี้ที่ยุกเอาชนะใจหญิงสาวได้ครับ ยุกเอาอาหารสัตว์ ให้แมวจรจัดกินด้วยมือตัวเอง ท่านยุกได้ยินว่าเป็นคนเลือดเย็นนี่นา มีด้านที่อบอุ่นอย่างคาดไม่ถึง ด้วยสินะ ให้ของขวัญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจที่แสนอบอุ่นของนายท่าน แล้วขอโทษเรื่องในวันนี้สิครับ นายท่านเองก็มีเสน่ห์ในด้านนั้นเหมือนกันครับ ของขวัญที่แสดงถึงนิสัยอันอบอุ่น ลองคิดเกี่ยวกับเลดี้ดูสิครับ ว่าเลดี้น่าจะชอบอะไร คงจะคิดถึงครอบครัวมาก ได้ยินว่าตระกูลโบลเชคมีนัยน์ตาสีม่วง งั้นเตรียมต่างหูประดับพลอยแอเมทิสกันเถอะ เออ นั่นคือความจริงใจเหรอครับ ความมีเสน่ห์ของด้านที่อบอุ่นอย่างคาดไม่ถึงหายไปไหนแล้วครับ คิดว่าฉันเป็นใคร ฉันคิดเรื่องนั้นไว้ในใจแล้ว ฉันไม่ใช่คนสะเพร่าแบบนั้นสักหน่อย ฉันจะทำมันด้วยมือของตัวเอง เมื่อสักครู่ ท่านเพิ่งบอกว่าพวกหยุกในหนังสือทำตัวเรื่อยเปื่อยไปวันๆอยู่เลย ไม่ใช่เหรอครับ นี่นี่คุณสาวใช้ เอ๊ะ ว่าไงคะ ท่านอัศวิน พวกเราคงจะเป็นกลุ่มแรกเลยนะ ที่นั่งยองๆคุยกันน่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าฉันก็ไม่เคยเห็นตัวละครในมังงะเรื่องอื่นนั่งยองๆคุยกันมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็นะ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณอัศวินด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าของช่องนี้กำลังติดเกมล่ะ อะไรนะครับคุณสาวใช้ ทั้งหมดที่ฉันเล่ามาเป็นเรื่องจริงค่ะ ท่านอัศวิน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆการลงคลิปจะไม่ช้าหรอครับ ใช่แล้วค่ะ เหตุผลที่ลงคลิปช้า เพราะว่าเจ้าของช่องติดเกมนะคะ อ๋อเหรอครับ นี่สินะ เหตุผลเวลาลงคลิปมันเลยไม่แน่นอน บางทีก็ใส่ชื่อเรื่องมังงะผิด ผมว่าเจ้าของช่องน่าจะโง่น่าดู นี่ท่านอัศวินอย่าไปนินทาเจ้าของช่องสิคะ